วันนี้ก็มาตอบคำถามกันเช่นเคยนะคะ วันนี้มีคำถามมาอีกแล้วนะคะคำถามนี้ก็จริงๆทุกคำถามดีหมดเลย เพราะว่าเป็นปัญหาที่ทุกคนเจออยู่ใช่ไหมคะคำถามอันนี้คือดีมาก เขาบอกว่าถ้าเขาค้างบัตรเครดิต สาม เดือนแล้วเนี่ยจะรีไฟแนนซ์ได้ไหมนะคะ เอาคำถามก่อน ตอบคำถามตรงนี้ก่อนว่าสามารถรีไฟแนนซ์ได้ค่ะ โอเค แต่นะคะ แต่ต้องมาดูกันว่า เราจะรีไฟแนนซ์ได้ต้องทำยังไงนะคะ อ่าเหมือนรายนี้เลย รายนี้เนี่ยค่ะ เอ่อ ค้างบัตร สาม เดือนแล้วนะคะ เบื้องต้นสิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือ คุณจะต้องไปปิดยอดก่อนนะคะ ปิดยอดบัตรเครดิตจริงๆแล้วไม่ได้เฉพาะเรื่องของบัตรเครดิตอย่างเดียวนะ บัตรกดเงินสด อ่าฮะ บัตรเรื่องของอะไรต่างๆที่เราทำธุรกรรมไว้อยู่เนี่ย ถ้าเรามีการค้างประมาณ สาม เดือนแล้วให้เราไปทำการปิดนะคะ สินเชื่อปิดยอดของตัวนั้นก่อนนะคะ หลังจากที่เราปิดแล้วเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมีคำถามอีกว่าต้องรอประมาณกี่เดือนถึงจะทำการรีไฟแนนซ์ได้ หรือว่าธนาคารไหนที่รับบ้างอ่ะมาตอบคำถามกันก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยปิดยอดไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ต้องทำการผ่อนชำระให้เป็นปกติ หมายความว่าผ่อนให้ตรงตามรอบ สมมติว่าทุกวันที่ สิบห้า เราก็จะจ่ายทุกวันที่ สิบห้า ต่อไปอีกนะคะ ประมาณนะคะ เบื้องต้นใช้ให้เป็นประมาณ สาม เดือนนะคะ ผ่อนให้ตรงเลยนะ หลังจากที่เราปิดยอดเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นก็ทำเครดิตใหม่โดยการผ่อนให้ตรงตามรอบของเขานะคะ อีกประมาณสัก สาม เดือนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะไปทำธุรกรรมหรือยื่นรีไฟแนนซ์ได้แล้วนั่นเองค่ะ เพราะว่าถึงขั้นตอนนี้เนี่ยเครดิตของเราเนี่ยก็จะกลับมาสู่สภาพปกติแล้วนะคะ แต่เหมือนที่เราบอกค่ะ วินัยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่าขาดหรือว่าอย่าค้างนานขนาดนี้ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เอ่อ แต่ถ้าเกิดมันมีปัญหา ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้เสียเครดิตเนาะ ไม่อยากให้มี มีการแบบค้างนานๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้จริงๆ เหมือนที่บอกนะคะ อย่าปล่อยไว้ไปปิดยอดก่อน ปิดยอดแล้วก็เคลียร์เรื่องของวินัยของเราต่อโดยการผ่อนต่อตามให้ให้ตามปกตินะคะ ส่วนมากธนาคารทุกๆธนาคารมีเงื่อนไขคล้ายๆกัน แต่จะให้ดีที่สุดนะคะ ให้แนะนำเลยว่าเวลาที่เราจะทำเรื่องตรงนี้เนี่ย ให้เราโทรไปปรึกษาธนาคารที่เราจะทำเรื่องก่อนนะคะ ว่าเป็นสถาบันไหน เพราะว่าบางเดือนบางครั้งบางรอบก็จะมีโปรโมชั่น มีเงื่อนไข มีเรื่องของนโยบายอะไรอย่างเงี้ยที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละเดือนหรือในแต่ละรอบนั่นเอง เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะดำเนินการก็โทรไปเช็คที่ธนาคารเราก่อน แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะคำถามที่ถามมาว่าค้างบัตรเครดิต สาม เดือนแล้วสามารถที่จะรีไฟแนนซ์ได้ไหม รีได้นะคะ ก็ตอบคำถามกันไปแล้วเนอะ ถ้ามีคำถามอะไรที่อยากจะให้เกรซมาให้ความรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ย ก็ inbox กันไว้ได้นะคะ จะทยอยเอามาตอบทีละคำถามกันเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
Stable. Continue thirty.